บูลโกกิโรลไส้หมูกิมจิแซ่บๆมาแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเริ่มจากการผัดขิงกระเทียมหอมใหญ่และน้ำมันงาให้หอม ใส่เนื้อหมูตามด้วยกิมจิและซอสลงไปผัดเร็วๆอย่าให้หมูกระด้างใส่งาขาวคั่วลงไปผัดพอให้เข้ากันดีจากนั้นตักใส่ชามพักไว้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์รอยัลเบรด สไลซ์หนา หอมกลิ่นเนยนุ่มมากค่ะรีดขนมปังให้เป็นแผ่นแบนสักเล็กน้อยทำทุกแผ่นวางขนมปังเรียงเป็นแนวยาวรองด้วยฟิล์มจากนั้นวางชีสแล้วตักหมูที่ผัดเกลี่ยลงไปบางๆแล้ววางขนมปังม้วนต่อจนเป็นวงใหญ่ห่อด้วยฟิล์มอีกชั้น ใช้มีดตัดตามขวาง3ส่วน แล้วใช้ไม้แหลมเสียบให้แน่นนำขนมปังที่ได้ไปจี่ในกระทะให้พอร้อนเล็กน้อย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ EasyYummy อร่อยง่ายๆค่ะ นี่
อืม อร่อยอะ